สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วันนี้พบกับครูจังครูทศพร มัจฉาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องประโยคความเดียว เดี๋ยวเรามารู้จักประโยคความเดียวกันว่าเป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไร และตอนท้ายเราก็จะมาฝึก การวิเคราะห์ประโยคความเดียวค่ะ เรามาเริ่มที่ ความหมายของประโยคก่อนนะคะ เป็นการทบทวนนิดนึงว่าประโยคเนี่ยเป็นอย่างไร ประโยคก็คือข้อความถ้อยคำที่สมบูรณ์นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานและก็ภาคแสดง ซึ่งภาคประธานเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานต้องมีแน่นอนนะคะ ก็คือประธานของประโยค แล้วก็มีส่วนขยายของประโยค ซึ่งส่วนขยายนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้ ในส่วนของภาคแสดงก็จะต้องมีคำกริยาของประโยคนะคะ แล้วก็มีกรรม ส่วนขยายกริยาและส่วนขยายกรรม ซึ่งกรรมส่วนขยายกริยาและส่วนขยายกรรมนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ที่ต้องมีเลยก็คือมีประธานแล้วก็มีกริยาของประโยค ทีนี้เรามาดูประโยคความเดียวบ้างนะคะ ประโยคความเดียวนั้นเป็นประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว มีภาคประธานอย่างเดียว มีภาคแสดงเพียงอย่างเดียว ซึ่งจะมีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างประโยคความเดียว ครูก็แบ่งประโยคตามลักษณะของส่วนประกอบนะคะ คือประโยคเนี่ยถ้ามีส่วนประกอบอย่างน้อยจะต้องมีประธานและกริยาที่นักเรียนเห็นครูทำสีแดง แต่ถ้าอย่างมากเลยคือมีประธาน มีขยายประธาน มีคำกริยา มีส่วนของกรรม มีขยายกรรมและขยายกริยา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีมากที่สุดได้คือ 6 ส่วน อย่างน้อยต้องมี 2 ส่วนก็คือประธานและกริยาที่เราขาดไม่ได้เรามาดูตัวอย่างที่1นะคะ เป็นง่ายๆเลยคือ ครูให้ตัวอย่างว่านกบิน อันนี้เป็นประโยคความเดียวตรงที่นักเรียนดูประธานของประโยคนะ ประธานของประโยคคือนก คำนามนะคะ คำนามนก ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนขยายประธานนั้นไม่มีค่ะ ขยายนกเนี่ยไม่มี และนก แสดงกริยาบิน ซึ่งมีประธานแล้วมีกริยาแล้วก็คือเป็นประโยคได้แล้ว สำหรับอันนี้เป็นประโยคความเดียวแบบสั้นๆง่ายๆ ไม่มีกรรมของประโยค ไม่มีส่วนขยายกริยาและไม่มีส่วนขยายกรรมนะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างที่2 คุณพ่อปลูกต้นไม้ พ่อปลูกต้นไม้ประธานของประโยคคือพ่อ พ่อเป็นคำนามเนาะ พ่อเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ส่วนขยายประธานนั้นไม่มี พ่อแสดงกริยาปลูก และต้นไม้เป็นกรรมของประโยคนี้ ส่วนขยายกริยาและส่วนขยายกรรมนั้นไม่มีค่ะ ให้นักเรียนสังเกตว่า2ตัวอย่างประโยค2ตัวอย่างที่ครูให้ไปนะ นกบิน คุณพ่อปลูกต้นไม้ สังเกตว่าประธานก็มีหนึ่งเดียว กริยาก็มีหนึ่งเดียว และใจความหลักใจความสำคัญก็คือมีเพียงใจความเดียว ดังนั้นประโยคความเดียวก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ มี1ประธาน มี1กริยานะคะ ต่อมา เรามาดูตัวอย่างของประโยคความเดียวอันต่อมา ปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำในทะเล อันนี้เป็นประโยคความเดียวค่ะ ปลาหมึกเป็นประธานของประโยค โดยที่มีส่วนขยายด้วยคือคำว่ายักษ์ บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นปลาหมึกยักษ์นะ และปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ได้แสดงกริยาว่ายน้ำ แต่ประโยคนี้ไม่มีกรรมค่ะ แต่มีส่วนขยายคือในทะเลบ่งบอกให้รู้ว่าปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำอยู่ในทะเล สังเกตว่าประธานของประโยคมีหนึ่งเดียวก็คือปลาหมึก กริยาก็มีกริยาอย่างเดียวก็คือว่ายน้ำ เห็นไหมคะ ประธานมีอย่างเดียวคือปลาหมึกยักษ์ มีกริยาอย่างเดียวก็คือกริยาว่ายน้ำ ดังนั้นประโยคนี้ก็เป็นประโยคความเดียวค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดมา เก่งเล่นสกปรก คำว่าเก่งเล่นสกปรกในที่นี้คือเขาเล่นเลอะเทอะมอมแมมเปื้อนนะคะ ที่เราเรียกว่าสกปรกนั่นเองเรามาดูประธานก็คือเก่ง คนชื่อเก่งเป็นประธานของประโยคนี้ และไม่มีส่วนขยายประธาน กริยาของประโยคก็คือเขาแสดงกริยาเล่นนะคะ เก่งเป็นประธาน แสดงกริยาเล่น ไม่มีกรรมของประโยค แต่มีส่วนขยายกริยาคือคำว่าสกปรกไม่มีกรรมก็จะต้องไม่มีส่วนขยายกรรมนะคะ ซึ่งสังเกตว่าประโยคนี้ประธานของประโยคมีหนึ่งเดียวเลยก็คือเก่ง และกริยาของประโยคนี้ก็มีอย่างเดียวคือเล่น มีส่วนขยายกริยาคือคำว่าสกปรก เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของประโยคความเดียวนั่นเองนะคะ มี1ประธาน มี1กริยา และมีใจความสำคัญเพียงหนึ่งเดียว นี่คือลักษณะของประโยคความเดียว เดี๋ยวต่อไปครูให้นักเรียนเอา แบบฝึกที่ครูให้ไว้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมา ฝึกนะคะ แยกประโยค ความเดียวกัน นักเรียนเอาใบงานของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ ใบงานที่ครูแจกไว้ให้ ตอนนี้ใบงานขึ้นมาแล้วนะคะ ดูประโยคแรก ประโยคแรก ประโยคที่ว่าอะไรเอ่ย นกบิน ใช่ไหมคะ ประโยคนกบิน ประโยคนกบินเนี่ยครูทำไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอันที่2 ประโยคที่2คืออะไรเอ่ย วัว วัวกินหญ้า ประธานของประโยคนี้ก็คืออะไรคะ วัวทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเลย วัว โอ้ยลายมือครูจังสวยมาก วัวนะคะ และวัวมีส่วนขยายประธานไหม ไม่มีก็ขีดไป แต่ถ้าบอกว่าวัวตัวใหญ่ อันนี้คือมีส่วนขยายประธานวัวนะคะ อันนี้ไม่มีก็ขีดไป วัวแสดงกริยาอะไรลูก วัวแสดงกริยากินค่ะ นักเรียนเติมกิน วัว กิน ส่วนขยายกริยาไม่มีขีดไป มีกรรมไหมคะ กรรมก็คือหญ้า นักเรียนเติมคำว่าหญ้าลงไปค่ะ วัว กิน หญ้า ส่วนขยายกรรมไม่มีก็ขีดไปนะคะ สังเกตว่าเห็นไหมคะ ประธานของประโยคมีหนึ่งเดียวก็คือวัว มีกริยาอย่างเดียวก็คือกิน ดังนั้นอันนี้คือประโยคความเดียว เรามาดูประโยคถัดมา เสือตัวใหญ่นอนหลับ ประธานของประโยคนี้คืออะไรเอ่ย คือเสือ นักเรียนเขียนคำว่าเสือลงไปนะคะ เสือ ตัวใหญ่มาขยายประธานค่ะ ก็คือมาขยายเสือนั่นเอง บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นเสือตัวใหญ่นะ ไม่ใช่เสือตัวเล็กนะคะ เสือตัวใหญ่ เสือที่ตัวโตแล้วนั่นเอง เสือตัวใหญ่ ทุกคนจะได้เห็นภาพตรงกันว่าเป็นเสือตัวใหญ่นะ เสือตัวใหญ่เขาแสดงกริยาอะไรลูก เขาแสดงกริยานอน เขาแสดงกริยานอนหลับค่ะ เนี่ยเป็นประโยคแล้ว อันนี้ครูเขียนเลยช่องมานะคะ ส่วนขยายกริยาไม่มี ส่วนขยายกรรม ส่วนกรรมไม่มี ขยายกรรมก็ไม่มี จะสังเกตว่าเห็นไหมคะ เสือเป็นประธานของประโยค มีประธานแค่อย่างเดียว คือเสือตัวใหญ่ แล้วก็มีแค่กริยาหนึ่งเดียวก็คือเขานอนหลับ ดังนั้นนี่คือลักษณะของประโยคความเดียว อันนี้เก่งเล่นสกปรก อันนี้ครูเฉลยไปแล้ว เอามาดูอันถัดไป ประโยคถัดไปคนสวยอุ้มแมวอ้วนนะคะ ประธานของประโยคนี้คือคนสวย คนสวยเนี่ยเป็นประธานของประโยค แต่เมื่อเราแยกส่วนประกอบเราก็จะแยกที่เป็นประธานอย่างเดียวว่าคน แล้วก็มีขยายประธานคือสวยนะคะ คำว่าสวยเนี่ยเป็นคำวิเศษ มาบ่งบอกให้รู้ว่าคนสวยนะเนี่ย คนที่สวยๆเนี่ยเขาแสดงกริยาอะไรลูก เขาแสดงกริยาอุ้มค่ะ เขาอุ้ม อุ้มเป็นคำกริยา แล้วมีส่วนขยายกริยาไหม ไม่มีค่ะ ส่วนกรรมมีไหม กรรมก็คืออะไรลูกที่เขาอุ้มไว้ก็คือแมวนั่นเอง นี่แมวนะคะ แมว คนสวยอุ้มแมว แล้วแมวรูปร่างเป็นยังไงอะ แมวมันรูปร่างอ้วน ดังนั้นคำว่าอ้วนก็มาขยายแมว ก็คือขยายกรรมนั่นเอง บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นแมวตัวอ้วนนะคะ ถ้าเราดูจากโครงสร้างของประโยคนี้สังเกตว่า ประธานมีหนึ่งเดียวเลยก็คือคนสวย เนี่ยเป็นประธานเดียวของประโยค แล้วก็มีกริยาเดียวที่เขาแสดงก็คือเขาแสดงกริยาอะไรคะ เขาแสดงกริยาอุ้มนะคะ อุ้มแมวอ้วน ดังนั้นสังเกตว่าทั้งหมดตัวอย่างที่ครูอธิบายมา ประธานมีหนึ่งเดียว เนี่ยประธานมีอย่างเดียว กริยาของประโยคก็มีอย่างเดียว ดังนั้นใจความสำคัญของประโยคเหล่านี้จึงมีเพียงใจความเดียว ดังนั้นประโยคเหล่านี้จึงเป็นประโยคความเดียวค่ะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับประโยคความเดียวไปแล้ว ได้ฝึกวิเคราะห์แยกองค์ประกอบส่วนประกอบของประโยคความเดียวไปแล้ว เดี๋ยววันหน้าเรามารู้จักประโยครวมกันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ